หึ อะไรวะ อะไรอีกเกม เจอใครเนี่ย เล่นด้วยกันตาที่แล้วหรือเปล่าวะ เจอเพื่อนเก่าเหรอ อ๋อ นึกว่าจำเราได้ เขาเคยเจอกันนะครับ คนที่ห้า คนที่สองนะ หึ อะไรวะ อะไรอีกเกม เจอใครเนี่ย เล่นด้วยกันตาที่แล้วหรือเปล่าวะ เจอใครเนี่ย เจอเพื่อนเก่าเหรอ อ๋อ นึกว่าจำเราได้ เขาเคยเจอกันนะครับ คนที่ห้า คนที่สอง โหดใช่ไหม โหดใช่ไหมเนี่ย จะได้ให้แบก <laughs> อ่า ชิบหายแล้ว <laughs> ไม่โหด อีเลนเดอร์ฟาร์มนะ จับตัวยากด้วยดิ โอ๊ย ไอ้เหี้ยเอ้ย อัพ skill ผิด อื้อหือ เผลออัพ skill สองก่อนนะครับ โอ้โห พลาดเลย ทำอะไรไม่ได้เลยทีเดียว เฮ้ย ใจเย็น mage มึงดูกูด้วย กูอัพ skill มาผิด อันนี้มึงอย่าห้าวขนาดนั้นดิ เฮ้ย สองเว้ย ออกมา ออกมา เอาฮิวให้ ถอยเลย ถอยเลย ย้อนแรงแรงด้วย ถอยดิ โอ้โห อุ้ย น่าจะถอยนะ อ้าว เฮ้ย ฟอร์เรนได้ว่ะ ฟอร์เรนไปดักป่าฝั่งนู้นนะครับ เจอแต่ยอน เฮ้ย มาเวลสองแล้วครับ เราต้องเคลียร์ creep ก่อนนะ เทพยอนตอดเอาแป๊บเดียว เลือดหาย โอ้โห แตกสอง คุ้มไหมเนี่ย ได้ป่าเขาแต่เราหายไปสอง ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอกลับบ้านก่อนนะ ออกรองเท้าก่อนครับ วิ่งช้าซะเหลือเกิน เฮ้ย มานี่ จะเพิ่มเกราะให้ โอ้เอามังกรเลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวผมเปลี่ยนรองเท้าดีกว่า เป็นรองเท้าเกราะดีกว่าครับ เพราะฝั่งนู้นมี carry สองตัวนะ เจอยอนด้วย ยอนแม่งแรง ต้องออกเป็นรองเท้าเกราะครับ ไม่เอาละกันสถานะ ระวังระวัง เฮ้ย เฟนิกซ์เอาเลยเหรอ รอเวลสี่ก่อนเนี่ย เอาไหมเอาไหมเฟนิกซ์กูมี ulti แล้ว จะเอาวะ จะเอาวะโอมา โอมาจะเอา แปลงร่าง แปลง เอ้ย ไอ้เหี้ยแม่ง สตันชิบหาย เออ แปลงร่างได้ที เอามัน เอามัน ฮิวให้ ได้ไหมวะ ได้เนี่ย สวยครับ เก็บโอมาไป โอ้ย โดนไม่ข้าม ไอ้ติดขือนะ โดดไม่ข้ามเมื่อกี้ กลับบ้านไปเลยมึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ ulti ก่อน ก่อนจะบวกมึงช่วยดู ulti กูด้วย โหป่านมาว่ะ ป่านมาถอยก่อนถอยก่อน แปลงร่างไม่ได้ เฮ้ยถอยดิ โอ้ตายเลยเป็นไงมึง กูจะตายเหมือนกันโอ้โหเกือบรอดแล้วลิงมาครับโอ้โหลิงลิงทำอะไรลิง อะไรมึงเนี่ย ดู ulti ผมก่อนนะถ้ามี ulti น่าจะบวกได้อยู่แต่เรา ulti ยังไม่ครบอะดิ เพื่อนอะไม่ดูไม่เป็นไรเอาใหม่ครับ แต่น่าจะเสียป้อมบนนะ โอมามึงยังเจ้าอีกเหรอ โอ้โหเฟนิก เฟนิกได้ไหมเพื่อน ถอยดิมึงเห็นจอนไหม โอ้ไม่ได้ครับแต่เดี๋ยวกูเอาคืนให้เดี๋ยวเอาคืนให้ตายไปดิโอมา ว้าว โอ้โห เฮ้ยย้อนมา โอ้โหสีขาวด้วยเหรอ มันตีปีกสีขาวด้วยเหรอวะย้อนไม่เชื่อว่าตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยผมยังไม่มียอนนะเนี่ย ลิงเข้าว่ะลิงเอาว่ะได้เนี่ย สวยได้ครับ เก็บยอนไปแต่เราเสียป้อมกลางครับเอาเฟนิกเอาอีกแล้ว เป็นอะไรกับโอมาเนี่ยมึงเป็นอะไร แปลงร่างเลยเพื่อมึงตัวเดียวโอมา โอมาโอมาแตกไปดิเอาอีกเอาอีก อีกสองตัวอีกสองตัวเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยติดอะไรมาเมื่อกี้ไล่ดิ โอ้โหไม่ไม่ทัน เอาก็เอาเพื่อนตาม เพื่อนตามเราก็ไล่ครับ ลิงเออสวย ลิงเก็บตูเลนไปให้ป่าไปนะครับป่าจะได้เกิด ไม่หรอกจริงๆตามไม่ทันนะ ป้อมบนครับ ตีตีตี เฮ้ยได้ว่ะ ได้เนี่ยเอาเกาะไปเพิ่มเกาะให้เพื่อนนะครับ stack ulti เราจะได้มาเร็วๆนะ ป้อมกลางอีกได้ไหมเฮ้ยได้เนี่ยกลางอ่ะเอาดิ มันไปไหนวะโอ้ไปอยู่ข้างล่างครับ เอาให้แตกดิ ถอยเลยถอยเลยถอยดิ มึงดู ulti กูด้วย ulti มาแล้ว ulti มาแล้วมาแล้วแต่เราไม่มีเพื่อนครับ ulti เพื่อนหนีเฉยๆแต่ดูแล้วถ้าจะไม่รอดนะเนี่ยโอ้โหไม่เอ้ยรอดไป ว้าว ฟอร์เรนมาพอดีครับโอ้โหได้ครับลิงลิงมาลาดเมื่อกี้ฟอร์เรนกำลังจะลำเลย เฮ้ยได้เว้ยฟอร์เรนโอ้โห เชด เฮ้ยตายสี่โอ้ double kill อะฟอร์เรนอะแสดงว่ามันหลอกเราเนี่ยว่ามันไม่โหด <laughs> ที่ไหนได้มันโหดว่ะ เก็บ stack ก่อนครับ ว่างๆก็ตีก็ตี creep ไปนะ เอาอีกแล้วเหรอ บวกอีกแล้วเหรอ มาแล้วเพื่อนมาแล้ว ulti นิดเดียวสวย ulti มาแล้ว เอาไหมเอาไหม แปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้วครับแปลงร่างแล้วเอาดิแปลงร่างแล้วสวย ป่าป่าป่ามันอยู่นู่น เนี่ยเนี่ยเนี่ยป่ามันป่ามัน มาเอาป่ามันเอาไปไหนเอาดิ เอาดิเดี๋ยวมันกลับนั่นไงว่าแล้วสเต็ปจุก กูเห็นผีเสื้ออยู่เฮ้ยเฮ้ยลิงลิงโอ้โหเกือบลิงเกือบร่วงนะครับเมื่อกี้ แต่ว่าทำไมมันหายเร็วจังวะเมื่อกี้ป่ามันเลือดเหลือตั้งเยอะลิงทุบทีเดียวหายเลย เราก็เก็บ stack ulti ไปนะครับในขณะที่เพื่อนยังไม่บวก แต่ว่าฟอร์เรนโอ้โหโอ้โหฟอร์เรน เก็บย้อนคาป้อมอ่ะ เฮ้ยยังจะสกัดต่ออีกเหรอ เอาอีกว่ะโอ้โหโอ้โหไม่ได้สกัดด้วยเชดเก็บสองอ่ะ โอ้โหไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเราต้องไป support โอ้โหไม่ทันครับ เฮ้ยมาจ้ามาจ้าถอยเลยถอยดิ damage ไม่พอ ป่ามาแปลงร่างเลยนี่มันเป็นแผนจะเทมันจะฝัดเลย ตายโอ้โหไม่ตายว่ะ ไม่ตายว่ะสกัด สกัดล้วงเหรอ สกัดล้วงเอามันเฮ้ยโอ้โหมันจุกว่ะมันจุกว่ะจุกมาเจอต่อดิครับ สกัดสกัดสกัดแตกดิครับไปดิแตกไปดิ คลองเลยเหรอเอาก็เอาวะ เพื่อนพาเปิดเราก็ตามครับถอยไปถอยไปกูแทงให้ ว้าว เฮ้ยนั่นไงมันเห็นแล้ว ไม่ได้วะไม่ได้วะแปลงร่างเลยเดี๋ยวมันแย่งเดี๋ยวมันแย่งโอ้โหเกือบโดนครับ เนี่ยย้อนอะย้อนยิงฟรีเนี่ยเห็นย้อนไหม เดี๋ยวไล่ย้อนออกไปครับสวยได้สกัดไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอกูมีอันตีก่อนนะโอ้โห มังกรไม่มีคีปครับ เพื่อนมาดิมากดดันมัน เอาเกาะไป โอ้โหมังกรโอ้มังกรหายแล้ว เอ้ยลิงลิงโอ้โหลิงแรงแล้วลิงเกิดว่ะต้นเกมดูจะไม่รอดแต่ตอนนี้โหดครับ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอตีก่อน โอ้ข้างล่าง ถอยเลยมาจ้า เจ้าเหรอ ถอยดิ ถอย ถอยยังไงล่ะถอยได้ไงล่ะถอยได้ไงล่ะแปลงร่างแล้วลิงมาพอดีไงเห็นไหมผมกะไว้หมดแล้ว กะไว้หมดแล้วย้อนย้อน โอ้โหเหลือย้อนตัวเดียวโอ้โหเพื่อนตายหมดถอยดิ โอ้โห แม่งย้อนยิงฟรีอะครับย้อนยืนยิงเฉยเลยเมื่อกี้ไม่มีใครเอา มันจะตายได้ไงเราไม่มีใครตีมัน ค่าอะไร มุกไม่หาพาเครียดนะเนี่ย เพื่อนไม่เข้าใจครับ มุกห้าแถวอะสักยันห้าแถวอะ ป้อมล่างป้อมล่าง ไหนมีใครไหม อ้าวไม่มากันแตกนะครับ ไม่มากันอะแตกดิ มาดิ มารวมดิ เอาไหมเนี่ย เราแปลงร่างอยู่ โอ้ลิงเบลสกัดครับ เดี๋ยวเรารอจังหวะ โอ้โห เพื่อนไม่จู่อะ เดี๋ยวเพื่อนไปเอาคองครับ เราล่อไว้ก่อน ล่อซื้อครับ ล่อซื้อ สวย มามามาเอ็นมัน เฮ้ย โอ้โห ข้างล่างบวกแล้ว เราต้องไปแล้ว อย่างนี้ เพื่อนเรียกร้อง เพื่อนเรียกร้อง แปลงร่างแล้ว มาดิ มาดิ อ้าว ไปไหนอ่ะ เพื่อน โอ้โห โดน โดนคนเดียวเลย เพื่อนไม่ตามอะ เอาป้อม เอาป้อม เฮ้ย มึงเอาป้อมก่อนดิ carry โอ้โห carry แตกเลยไม่เอาป้อมมาพอแต่คิว เราก็จะตาย ulti ก็ไม่มี เฮ้ย ลิง ลิง ได้ไหม โอ้โห ไม่สกัดไม่ตาย เอาเลย เอาเลย ป้อม เอาป้อม ตายสามอะ เราได้เปรียบอยู่ อะไรสกัด เอาป้อมดิ เอาป้อมดิ โอ้โห ลิงแตก ไอ้ฟอร์เรนมาพอดีครับ โอ้โห มาทีเดียวหาย ลิงเกิดใหม่ครับ จบดิ ตีป้อมดิ เอ้ย โอ้โห เฮ้ย ได้เว้ย จบเลยอย่างงี้ เยสโห ฟอร์เรนมาพลิกเกมเลยครับ ว้าว สุดยอด โอ้โห ช่วยไปยี่สิบ ฆ่าไปสาม ตายน้อยกว่าเพื่อนด้วย ช่วยเยอะด้วย โดน damage ก็เยอะด้วยนะ เอาละครับ เป็นไงกันบ้างครับกับการ solo rank ถ้าหากทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ